ไม่ได้มุสาวาปึ้งจ้าใครที่มีปัญหาตอนนี้ผิวแบบว่ามันคล้ำจังเลยแม่ผิวแบบผิวหนูดำอะแม่ทำยังไงดีตัวนี้เลยค่ะแม่แนะนำเลยนะคะตัวนี้เป็นสครับของแม่เองชื่อว่าสครับ Jcrown คุณดูเป็นสครับเกลือเป็นเกลือจากทะเลเดดซีไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีน้ำหอมตัวนี้นะคะใช้น้ำมันหอมและเหยจากธรรมชาติกลิ่นเปปเปอร์มินต์แทนน้ำหอมคุณอารมณ์เหมือนแบบว่าสปาแพงๆชั่วโมงหนึ่งประมาณ หกพัน บาทอ้ายฉันลองมาแล้วตัวนี้ปึ้งจริงสาวเขาช่วยเรื่องผิวขาวใครที่ผิวโดนแดดมาใครที่ดำกรรมพันธุ์ตัวนี้ช่วยด้วยใครที่มีสิวตามตัวสิวที่หลังตัวนี้ช่วยค่ะคุณนะคะข้อศอกดำตะตุ่มดำเข่าดำขาหนีบดำก้นดำอ่ะต้องจัดนะคะขัดไปเลยทุกวันแต่ถ้าทั้งตัวเนี่ยขัดอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องเกินสามครั้งนะคะจากเกลือนะคะคุณตัวนี้จะกลายเป็นมาขัดขัดไปกลายเป็นมากลายเป็นเนื้อครีมเห็นปะหนึ่งถึงสามนาทีแล้วล้างออกนะคะขัดออกเนี่ยกลิ่นหอมมากตัวเนี้ยกลิ่นหอมแบบหอมแบบสดชื่นหอมแบบผ่อนคลายนะคะตัวนี้ล้างออกปุ๊บผิวจะนุ่มๆอ่าอารมณ์เหมือนผิวเด็กนะคะสาวดูนะ ประมาณหนึ่งกระปุกเนี่ยที่รักเห็นผลแล้วนะเห็นผลแล้วนะบอกเลยใครใส่สครับก็ต้องมีสครับจะแล้วนะคะตัวนี้นะคะหนึ่งกระปุกราคาแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีตอนนี้มีโปรโมชั่นสองกระปุกหกร้อยหกสิบบาทสามกระปุกเก้าร้อยสามสิบบาทห้ากระปุก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะล้างกันเลยคุณนี่จ้ะไม่ได้มุสาวาปึ้งคำสั่นปึ้งเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย โอ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเธอฉันล่อนช่วงสงกรานต์ฉันแบบแดดฉ่ำมากแต่ฉันผิวไม่ดำเลยผิวไม่คล้ำเลยเพราะว่าฉันกลับมาฉันก็นี่แหละจ้ะสครับเจคาวสครับของจ๊ะเอกราคาแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทปึ้ง